สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมา นำต้น อันนี้เป็นต้นว่านมะว่านชักมดลูกนะคะ นี่ค่ะ ว่านชักมดลูกนะคะ เป็นสมุนไพรไทยอีกชนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็บ้านไร่วังพยอมได้ขุดออกจากสวนคุณตาไปชำไว้นะคะ เพราะช่วงไฟไหม้นี้ รู้สึกว่า จะยุบไปหมดนะคะ ก็เหลือ ก็เลยเอาไปชำไว้ ตอนนี้ต้นเขาโตแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอามาลงในสวนคุณตาเหมือนเดิมนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นขมิ้นขาวนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ใส่กระถางไว้นะคะ ยอดหน่อของเขาแทงทะลุถุงขึ้นมาเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะขุดลงตรงนี้เลยนะคะ ก็ลงทั้งกอนะคะ จะไม่หักเพราะเขามีน้อย เดี๋ยวจะไม่รอดนะคะ ขมิ้นขาวก็มีสรรพคุณทางสมุนไพรนะคะ แล้วก็เป็นอาหาร ที่ไว้จิ้มกินได้นะคะ กินทั้งได้กินทั้งสดกินทั้ง เป็นสมุนไพรนะคะ เดี๋ยวขอขุดอีกนิดนึง ยังลึกไม่พอนะคะ ปกติแล้วเขาก็จะไม่ลึก เงาเขาจะอยู่ลอยข้างบนนะคะ เขาจะไม่ลงใกล้ ลงใต้ล่างนะคะ พอดีอันนี้ดินเยอะเกินนะคะ อ้าวหลุดเลย อันนี้ถ้าเราจะแยกเงาก็ได้นะคะ แต่บ้านไร่วังพยอมก็ว่าเขามีน้อยต้น ก็เลยจะปล่อยรวมๆกันไว้ก่อนนะคะ ถ้าเขาขยายกอใหญ่ปีหน้าค่อยมาแยกนอ แยกนอ แยกกอเขานะคะ อันนี้ก็หมกหมกโคนเขาไว้ก่อน ไม่อยากจะทำให้เขาช้ำนี่เราก็จะพูนโคนไว้ให้ โอ้ย ทำไมกิ่งหักมันเลย โดนไม่ได้เลยต้นอ่อนมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นไม้อยู่ในร่มนะคะ บ้านเราพยอมชำไว้ในร่ม แต่อยู่ตรงนี้ก็ยังเป็นต้นไม้ในร่มต้นไม้อยู่นะคะนี่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นว่านชักมดลูกนะคะ ก็สงสัยจะต้องลงเป็นกอหรือยังไง เดี๋ยวต้องรอดึงออกจากเข่งอีกครั้งนะคะ แต่หัวของเขาที่หยิบมานั้นหัวแยกกันนะคะ นี่ค่ะ หัวเขาจะใหญ่มากๆเลย อันนี้ก็คุณยายข้างบ้านก็บอกว่า ว่านชักมดลูกนี้ดีมากๆเลย คุณยายข้างบ้านจะเป็น จะว่าเป็นหมอสมุนไพรเป็นบางอย่างก็ได้นะคะคุณยายข้างบ้านจะกินประจำเลยนะคะ เขาจะกินแค่ ชนิดนี้ คือว่านชักมดลูกหนึ่งเดือน กินขมิ้น หนึ่งเดือน เขาจะกินสลับกันนะคะเขาจะไม่กินจำเจตลอดนะคะสำหรับสมุนไพรนะคะแต่ละชนิด ถ้ากินไปมากก็มีโทษเหมือนกันนะคะอันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะคะ กินดีมีประโยชน์กินมากเกินไปเป็นโทษนะคะ ส่วนอันนี้ก็ เป็นเง่าของกระทือนะคะนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเง่าของกระทือ เดี๋ยวเราก็จะ เอาไปปลูกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือเง่าของกระทือนะคะ ก็มีนี่ด้วยนะคะ เป็นเง่า เป็นเง่ากระทือ นี่ค่ะ อันนี้คือเง่าของกระทือนะคะ ทั้งหมดนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาไปปลูกกันนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นขมิ้นอันนี้เป็นขมิ้นอ้อยนะคะอันนี้เป็นขิงนะคะ ส่วนอันนี้เป็นขมิ้นอ้อยนะคะ ขมิ้นอ้อย อันนี้บาลายพยอมกู้ขึ้นมาตั้งแต่ เดือนห้าแล้วนะคะ นี่ค่ะตอนนี้เขาแตกหน่อขึ้นมาเต็มเลยนะคะ อันนี้เป็นขมิ้นอ้อย ส่วนอันนี้เป็นขมิ้นชันนะคะนี่ค่ะ ขมิ้นอ้อยกับขมิ้นชันก็จะมี หัวที่แตกต่างกันนะคะสำหรับขมิ้นอ้อย เง่าของเขาจะใหญ่นะคะ ส่วนอันนี้เป็นขมิ้น ชันนะคะก็แง่งเขาก็จะเล็กนิดนึงถ้าเราหักดูนะคะนี่ค่ะ สีเขาจะเป็นสีส้มแบบนี้เลยนะคะนี่คือขมิ้นชันนะคะ ส่วนอันนี้เป็นขมิ้นอ้อยเดี๋ยว หาแง่งเล็กๆหน่อย อันนี้เป็นขมิ้นอ้อยนะคะ เดี๋ยวจะหักให้ดูนะคะนี่ค่ะ เนื้อเขาจะคนละสีเลยนะคะสีเขาจะอ่อนลงนะคะ จะอ่อนกว่ากัน แต่กลิ่นก็หอมเหมือนกันนะคะมีสรรพคุณทางสมุนไพรเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวไปดูการขุดปลูกกระเทือนก่อนนะคะ อันนี้เราก็จะขุดหลุมใหญ่กว้างแล้วก็ลึกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะวางแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็รอให้เขาแทงหน่อขึ้นมาเอง นี่ค่ะ วันนี้ก็รู้สึกว่าฟ้าจะครึ้มๆนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆตัวอะไรคะเนี่ย นี่ค่ะ นี่คือไส้เดือนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะวางแบบนี้เลยนะคะเพื่อให้เขาจะสร้างกอให้ใหญ่ขึ้นนะคะ เมื่อเขากอใหญ่ขึ้นเราก็สามารถที่จะขยายเขาได้ไวนะคะ เราก็จะกลบ ดินเลยนะคะ กลบไม่ต้องลึกก็ได้นะคะรอให้เขาแทงหน่อขึ้นมาก่อนแล้วค่อยกลบอีกครั้งหนึ่งนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเขาแทง ขึ้นมานานกว่าจะ ขึ้นพ้นดิน เนี่ยค่ะ เราก็จะปลูกไว้แบบนี้นะคะ ตรงนี้เราก็จะปลูกกระทือนะคะก็ ปลูกเป็น หลุมใหญ่ๆกว้างๆนะคะเพื่อจะได้ลงมาเพื่อจะได้เอามารวมกับตรงนี้นะคะ ที่เขามีอยู่แล้ว ส่วนตรงนี้ก็ เป็นขมิ้นอ้อเป็นขมิ้นขาวนะคะ เดี๋ยวอันนี้ จะปลูกตรงไหนดีสำหรับว่านชักมดลูกนะคะ ตอนนี้เราก็เอา ต้นว่านชักมดลูกนะคะ เอาลง ดินแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ จะกลบ พูนโคนของเขานะคะ ด้วยใช้หน้าดินนะคะที่จะมี เศษ <coughs> ใบไม้ ใบไม้ก็เป็นใบของ ต้นชัยพฤกษ์นะคะก็เป็นพืชในตระกูลถั่วนะคะ ก็สามารถที่จะ ทำให้เขาเจริญเติบโตสมบูรณ์ มีวิตามิน มีแร่ธาตุอาหารได้ครบนะคะนี่ค่ะ ก็บาลังพยอมไม่ได้แยกออกจาก ยกลงออกจากเข่งมาก็ เอาลงเลยนะคะก็จะพูนโคนให้แบบนี้นะคะ ก็คือ ถ้าเราแยกไปเรากลัวจะเขาจะเหี่ยว ก็ปล่อยให้เขาเป็นกอใหญ่ๆก่อนนะคะ แล้วเราถึงจะ ไว้แยกขยายอีกทีนะคะ เพราะว่าเราปล่อยรกร้างไว้นาน ไฟเข้ามาก็ทำให้ เขาตายแล้วก็หายสาบสูญไปเยอะนะคะ ก็เหลืออยู่เท่านี้ก็เลยอนุบาลแล้วก็เอามาปลูกใหม่นะคะ อันนี้ก็เป็นต้นของว่านชักมดลูกนะคะ ส่วนอันนี้ก็ เป็นต้นของขมิ้นขาวนะคะ มีน้อยมากเลยเดี๋ยวต้องตัดใบออกใบเอ็นไม่สวย วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาปลูก สมุนไพรไทยนะคะ ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะ มีสรรพคุณทางสมุนไพรมากมายหลายอย่างนะคะ นี่ค่ะ ต้นพญารากหอมยังมีเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มีเยอะนะคะ ขึ้นทั่วถึงเลยนะคะ ถอนทิ้งไปก็เยอะนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาปลูกสมุนไพรใกล้ตัวของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ปลูกใหม่ในสวนคุณตานะคะ เพื่อ ฟื้นฟูสวนของคุณตาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ